มุทิตาคุณครูผู้เกษียณ ผู้พากเพียรพร่ำสอนศิษย์มานานเนิ่น ผู้เติมเต็มส่วนขาดปัดส่วนเกิน ผู้ประคองเด็กเดินให้ถูกทาง เป็นแม่พิมพ์พ่อพิมพ์ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นผู้ถือไม้พายดั่งเรือจ้าง เป็นต้นแบบที่ดีไม่เลือนลาง เป็นคุณครูผู้สร้างนักเรียนไทย ถึงเวลาเรือจ้างวางพายพัก วางงานหนักบอกลาโรงเรียนได้ เพราะวันนี้เดินทางถึงเส้นชัย ขอให้ท่านสุขใจวัยเกษียณเอ่ย
คุณครูสุฤทัยประทุมโม ภูมิลำเนาเดิมเกิดที่บ้านดงบังใต้ ตำบลโพนแพง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านดงบังใต้ ปัจจุบันคือโรงเรียนสิริพัฒน์วิทยา ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนประชาบดีพิทยาคม ระดับปริญญาตรี วิชาเอกศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากสถาบันมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากสถาบันมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรกเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านสมสนุก โรงเรียนชุมชนสมสนุก เมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนสิริพัฒน์วิทยา เมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับเจ็ด โรงเรียนบ้านดานบางบท ปัจจุบันรับราชการครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนบ้านดานบางบท รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี ห้า เดือน คุณครูรัตดาวันบ่อทอง ภูมิลำเนาเดิมเกิดที่บ้านหนองยอง ตำบลหนองยอง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านดงบางใต้ ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนชุมพลโพนพิสัย อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ระดับปริญญาตรี บริหารการศึกษาจากสถาบันมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโท วิชาเอกหลักสูตรและการสอนจากสถาบันมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรกเมื่อ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนสมาคมสื่อมวลชนกีฬาสมัครเล่นและดารา สปจ.หนองคาย เมื่อ พศสองพันห้าร้อยสามสิบ ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านบายาราชนุเคราะห์ เมื่อ พศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนสมาคมสื่อมวลชนกีฬาสมัครเล่นและดารา ปัจจุบันรับราชการครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนชุมชนบ้านหนองยองวิทยา ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สี่สิบสอง ปี ห้า เดือน คติคำคมเตือนใจที่อยากฝากให้เพื่อนร่วมวิชาชีพ คนเห็นแก่ตัวมักจะโดดเดี่ยว คุณครูนิพนธ์กระทู้ ภูมิลำเนาเดิมเกิดที่บ้านสักหลง ตำบลสักหลง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านสักหลง ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนหล่มสักวิทยาคม ระดับปริญญาตรี วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากสถาบันวิทยาลัยครูเลย ระดับปริญญาโทวิชาเอกบริหารการศึกษา จากสถาบันมหาวิทยาลัยอีสาน ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรก วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านชัยศรีสุข สังกัดสปจ.กาฬสินธุ์ วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านศรีสว่างพัฒนา สังกัดสปจ.หนองคาย วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนชุมชนบ้านหนองยองวิทยา วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านไร่ สังกัดสปจ.หนองคาย เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านไร่โนนสำราญ สังกัดสพท.หนองคายเขตสอง ปัจจุบันรับราชการครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนบ้านไร่โนนสำราญ ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบสี่ ปี แปด เดือน คุณครูธรกนกทิมาศ ภูมิลำเนาเดิมเกิดที่บ้านหนองแสง ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนวาปีปทุม ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวาปีปทุม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ระดับปริญญาตรี วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากสถาบันมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโท วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากสถาบันมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรกเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตำแหน่งครูสอง โรงเรียนสมาคมสื่อมวลชนกีฬาสมัครเล่นและดารา สังกัดสปจ.หนองคาย เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองเม็ก สังกัดสปจ.มหาสารคาม เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านนาดง สังกัดสปจ.หนองคาย ปัจจุบันรับราชการครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนบ้านนาดง ตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบสาม ปี เจ็ด เดือน คุณครูคำรณแสงรุ่ง ภูมิลำเนาเดิม เกิดที่บ้านโรงบมใบยาสูบ ตำบลท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงเจ็ด จากโรงเรียนโกมลวิทยาคาร ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนท่าบ่อ และมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนมัธยมวานรนิวาส ระดับปริญญาตรี วิชาเอกวัดผลการศึกษาจากสถาบันมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรกเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตำแหน่งครูระดับ สาม โรงเรียนบ้านหนองหมู สปจ.หนองคาย เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูระดับ ห้า โรงเรียนปากคาดวิทยา ปัจจุบันรับราชการครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนอนุบาลปากคาด ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน คติคำคมเตือนใจที่อยากฝากให้เพื่อนร่วมวิชาชีพครู อนาคตของเด็กไทยอยู่ที่ความเอาใจใส่ของครูทุกคน คุณครูรัฐการมลิรัตน์ ภูมิลำเนาเดิมเกิดที่บ้านโนนมี่ ตำบลบัวค้อ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านภูดิน ตำบลโคกก่อ อำเภอเมืองมหาสารคาม ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวาปีปทุม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ระดับปริญญาตรี จากสถาบันมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโทวิชาเอกการบริหารการศึกษา จากสถาบันมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรกเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตำแหน่งครูสอง โรงเรียนสมาคมสื่อมวลชนกีฬาสมัครเล่นและดารา สปจ.หนองคาย เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนชุมชนบ้านหนองยองวิทยา ปัจจุบันรับราชการครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนชุมชนบ้านหนองยองวิทยา ตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบสาม ปี เจ็ด เดือน คติคำคมเตือนใจที่อยากฝากให้เพื่อนร่วมวิชาชีพครู รักในอาชีพของตน เสียสละทุ่มเทตั้งใจ มั่นใส่ใจกับนักเรียน ต้องเป็นครูตลอดเวลา รับผิดชอบบทบาทหน้าที่ของตน ซื่อสัตย์ตรงต่อเวลา เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม มีจรรยาบรรณครู คุณครูสุมารีชนชิด เกิดวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา ตำบลปากคาด อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนประชาสงเคราะห์ ห้า ปัจจุบันคือโรงเรียนอนุบาลปากคาด ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนประชาบดีพิทยาคม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนชุมพลพลพิสัย อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ระดับปกสสูง จากวิทยาลัยครูอุดรธานี วิชาเอกศิลปศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับสอง วิชาเอกศิลปศึกษา วิทยาลัยครูเลย อำเภอเมือง จังหวัดเลย ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้า ร้อยสามสิบแปด ที่โรงเรียนบ้านแท่น ตำบลบ้านแท่น อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนบ้านนากั้ง ตำบลนากั้ง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ ตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ ยี่สิบแปด ปี ผลงานความภาคภูมิใจ ภูมิใจที่ได้รับราชการครู เป็นข้าราชการของแผ่นดิน ตราบจนเกษียณอายุราชการ คุณครูอับสรมิทา เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนาเดิม เกิดที่บ้านตาล ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา ที่โรงเรียนสว่างวิทยา อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ระดับชั้นมัธยมศึกษา ที่โรงเรียนสว่างศึกษา อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ระดับปกสสูง วิทยาลัยครูอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย วิทยาลัยครูสกลนคร จังหวัดสกลนคร ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน บรรจุตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านตลิ่งชันสร้างแก้ว อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี ระยะเวลา ห้า ปี ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่โรงเรียนบ้านนากั้ง ตำบลนากั้ง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ จนถึงปัจจุบัน ระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปี รวมอายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี ผลงานความภาคภูมิใจ ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นครู เป็นค่าของแผ่นดิน ได้อบรมสั่งสอนศิษย์ ลูกศิษย์ได้ประสบผลสำเร็จหลายรุ่นหลายคน มีอาชีพการงานที่ดีและมั่นคง สืบทอดพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป คุณครูการศิรีลุพรม ภูมิลำเนาเดิมเกิดที่บ้านนาราช ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงเจ็ด จากโรงเรียนบ้านนาราช จังหวัดนครพนม ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงห้า จากโรงเรียนปิยมหาราชาลัย ระดับปริญญาตรี จิตวิทยาและการแนะแนว จากสถาบันราชภัฏอุดรธานี ระดับปริญญาโท บริหารการศึกษาจากสถาบันมหาวิทยาลัยอีสาน ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรกเมื่อ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนบ้านนาขาม สปจ.หนองคาย เมื่อ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนบ้านโนนเสถียร เมื่อ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนอนุบาลปากคาด สังกัดสพป.บึงกาฬ ปัจจุบัน รับราชการครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลปากคาด ตั้งแต่ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี สิบ เดือน คติคำคมที่อยากฝากถึงให้เพื่อนร่วมวิชาชีพครู ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน คุณครูนรินีพาลึก ภูมิลำเนาเดิมเกิดที่บ้านเหล่ากกเคง ตำบลแชแล อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนบ้านเหล่ากกโพ จังหวัดอุดรธานี ระดับประถมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนบ้านเหล่าแชแลหนองแวง ตำบลแชแล อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนกุมภวาปี ระดับปริญญาตรี วิชาเอกภาษาอังกฤษจากวิทยาลัยคณาสวัสดิ์จังหวัดมหาสารคาม ระดับปริญญาโท วิชาเอกการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรกเมื่อ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านบายาราชนุเคราะห์ สปจ.หนองคาย เมื่อ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับหก โรงเรียนศิริพัฒน์วิทยา เมื่อ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบายาราชนุเคราะห์ ปัจจุบัน รับราชการครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบายาราชนุเคราะห์ ตั้งแต่ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบสี่ ปี สาม เดือน คุณครูธนชัยพาลึก ภูมิลำเนาเดิมเกิดที่บ้านต้อนใหญ่ ตำบลบ้านต้อน อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนบ้านต้อน และโรงเรียนประชาสงเคราะห์ ห้า ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนประชาบดีพิทยาคม จังหวัดหนองคาย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนชุมพลโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ระดับปริญญาตรี วิชาเอกคณิตศาสตร์ จากวิทยาลัยครูอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ระดับปริญญาโท วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรกเมื่อ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านดอนขา อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี การย้ายเมื่อ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านบายาราชนุเคราะห์ สปจ.หนองคาย เมื่อ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนบ้านห้วยลึก สปจ.หนองคาย เมื่อ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับหก โรงเรียนศิริพัฒน์วิทยา เมื่อ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบายาราชนุเคราะห์ ปัจจุบันรับราชการครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบายาราชนุเคราะห์ ตั้งแต่ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี สิบเอ็ด เดือน
ชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน